สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปของเจ้าโกโก้เหมือนเดิมนะครับ สุนัขที่กัดเจ้าของนะครับ สุนัขดุเนาะ วันนี้ผมก็รับมาฝึกลดความดุแหละ คิดว่าหลายๆคนที่ติดตามก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเอาออกจากกรงผมก็จะใช้วิธีคล้องด้วยสายจูงนะครับ แล้วค่อยมาเกี่ยวโซ่คอทีหลังนะครับ ผมยังไม่อยากเอามือเข้าไปใกล้คอเขาตอนที่เขาอยู่ในกรงนะครับ เพราะว่าถ้าเขากัดเนี่ยมือเรามันดึงออกไม่ได้นะครับ มันจะติดเหล็กอยู่นะครับ ต้อง save ตัวเองหน่อยนะครับทีนี้ก็พาจูงเดินก่อนนะครับ จูงเดินเนี่ยสังเกตเห็นว่าตอนอยู่ในกรงกับตอนที่ออกมาแรกๆเนี่ยเขาจะยังไม่เครียดมากนะครับ หางจะชี้ตั้งอยู่นะครับ แต่การที่หางตั้งเนี่ยมันก็มี2สาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือมันพร้อมกัดนะครับ ถ้าหางตั้งแล้วแผงหลังตั้งด้วยนะครับ ก็ระวังนะครับ ออกมาเสร็จแล้วผมก็จะพาไปขับถ่ายเนาะ เมื่อกี้ก็ตัดข้ามฉากที่พาไปขับถ่ายนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไป ขับถ่ายเสร็จผมก็จะพามาเดินเล่นสักหน่อยนะครับ เดินให้มันผ่อนคลายรีแลกซ์ก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยฝึก วันนี้ผมจะให้ดูพัฒนาการว่าเขาฝึกดีขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยตอนสั่งให้นั่งต้องกดให้นั่งแบบใช้แรงเยอะนะครับ เขาถึงจะยอม เขาจะต่อต้านเยอะมากนะครับ เป็นปกติของพันธุ์นี้นะ ถ้าที่ผมฝึกมานะครับ ส่วนมากหลังอานเนี่ย ถ้าตัวอายุมากๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะต่อต้านอยู่ เรากดให้นั่งมันก็จะยืน กดให้ยืนมันก็จะไม่ค่อยอยากยืนนะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันจะ ต่อต้านนะครับ ดึงให้ยืนมันก็อยากจะนั่ง กดให้นั่งมันก็อยากจะยืนนะครับ ตอนนี้เดินเล่นไปเล่นมาแล้วก็ผมก็จะ เริ่มสั่งให้นั่งแล้วแหละ พอชมเสร็จผมก็จะลูบหัวลูบอะไรเล่นไป ตอนนี้ยังร่าเริงอยู่สังเกตดูเขาอ้าปาก แล้วก็หางตั้งอย่างนี้คือผ่อนคลายนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหุบปากสนิท แล้วก็หน้านิ่งเฉยนี่ระวังนะครับ ระวังให้ดี <laughs> อาจจะอยู่ดีๆพรวดมากัดเลยก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฝึกกันมาดีๆทุกวันแล้วเราจะปลอดภัยตลอดไม่ใช่นะครับ บางวันเขาอยากจะดุเขาก็ดุขึ้นมาได้นะ เพราะว่าเขาเคยกัดเนาะเขาก็ นั่นแหละเราต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เครียดเยอะ หางยังตั้งอยู่ ลูบหัวเยอะๆผมพยายามจะให้เขายิ้มให้เขาอ้าปากนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทำนะครับ อ้าปากเป็นบางจังหวะเนาะ บางจังหวะเขาก็ยังเครียดอยู่นิดหน่อย ตัดมาฉากนี้ผมไปเอาขนมมาลองดูซิว่าเขาจะกล้ากินหรือยังนะครับออกมานอกคอกเขาจะไม่กล้ากินขนมเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าในคอกในกรงเนี่ยเหมือนเขาไว้ใจแล้ว เพราะว่าเขาได้กินในนั้นประจำเหมือนเป็น safe zone ของเขา หมาทุกตัวที่อยู่ที่ผมฝึกนะครับ ไม่มีตัวไหนที่แบบว่าไม่อยากเข้าคอกนะครับ ฝึกแล้วเวลาฝึกเสร็จจะวิ่งเข้าคอกเลยพอผมบอกพักแถวเขาจะอยากเข้าคอกของเขาเองนะครับ เหมือนว่าเขาได้พักได้ กินน้ำกินท่าได้นอนนะครับ เวลาออกก็อยากออกเวลาเข้าก็อยากเข้านะครับ ไม่มีตัวไหนรังเกียจการเข้าคอกนะครับ สังเกตดูได้ในคลิปนะครับ เข้าคอกโดยง่ายทุกตัว ตอนนี้ก็เริ่มร่าเริงแล้วแหละ เท่าที่เราดูก็เห็นอ้าปากแล้ว แต่หางก็ยังตกอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับจุกก้นนะ แต่ว่าหางก็ไม่ได้ตั้งขึ้น เป็นบางจังหวะนะครับ ในคลิปนี้เราลองสังเกตดูนะครับ มีบางจังหวะที่มันตั้งขึ้น แล้วก็บางจังหวะที่มัน หางตกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ โอ้ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยพาก <laughs> มาพากทีหลังแล้วเสียงไมค์ผมมันไม่เข้านะครับ ไมค์มันหมดแบตเนาะ ผมไม่ได้เช็คตอนแรก ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาพากดูทีนี้มันก็อาจจะไม่สมจริงกับตอนที่ฝึกเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงที่ไม่เกี่ยวกับการฝึกเนาะ ลองดูนะ ผมจะทำอะไรต่อไป ก็เนี่ยครับ จูงเล่นไปก่อน ผมจะไม่เน้นฝึกมากนะ หมาที่มัน ลดความดุเนี่ย เราจะไม่เน้นท่าทางอะไรหรอก เน้นให้เขาเลิกดุนะครับ เป็นหลัก เนี่ย ตอนแรกหางตั้งดีๆ พอไปเขี่ยขนที่ติดหางออกให้ เขี่ยเศษอะไรไม่รู้ที่ติดหางออกให้นะครับ หางตกอีกแล้วนะครับ ดูให้นั่งนะ ดูนะ แตะเบาๆ นั่งลงเอง เห็นไหมครับ เก่งขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวานสิ เก่งขึ้นกว่าคลิปที่แล้วเยอะนะครับ เพราะเมื่อวานไม่น่าจะได้ฝึกนะตัวนี้ นะครับ ลองดูซิให้กินขนมกินไหม ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังไม่กินเหมือนเดิม แต่เขาผ่อนคลายขึ้นเยอะนะครับ ถึงจะไม่กินแต่เขาก็ไม่เครียดนะ เพราะว่าไอ้ขนมอันนี้มันก็ไม่ใช่ รสที่เขาชอบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเดินเล่นก่อนนะ ฝึกทีนึงก็เดินเล่นหน่อยนึงให้เขาผ่อนคลายไปนะครับ ผมก็จะพากไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าตรงไม่ตรง แต่ว่าก็ พยายามพากไปก่อนให้คลิปมันไม่เงียบเนาะ ไมค์ไม่ดัง เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเช็คไมค์ดีๆนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดินไปเดินไปผ่อนคลายไป เหยียบต้นไม้ผมไปเรื่อยแล้วตอนนี้ เยี่ยวใส่แล้ว ไอ้ต้น โปยเซียนผม เอาแล้วพังต้นไม้แล้วไม่ได้แล้วต้องดึงออกแล้ว มาเริ่มฝึกกันหน่อย เดินแค่นี้พอนะครับ เดินนิดนึงก็ฝึกนิดนึง มาโกโก้ มาฝึกตรงนี้ นั่งลง ดูนะครับ นี่ต่อต้านเห็นไหมครับ ต่อต้านอีกแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้ยังดีๆอยู่ โอเค ยอมนั่งนะครับ เห็นไหม แค่เราขยับไปนิดนึงนะครับ มันก็เปลี่ยนอารมณ์หมาได้แล้วนะ บางคน ฝึกใหม่ๆไม่เข้าใจนะ กดให้หมานั่ง หมาไม่นั่งก็กดอยู่ที่เดิม แล้วแค่ขยับไปนิดเดียวมันก็เปลี่ยนอารมณ์หมาแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยให้นั่งใหม่ เขาก็ยอมทำแล้วเห็นไหมครับ อันนี้จังหวะนี้ตัดคลิปที่มันเยินเยอะออกไปนะครับ ไม่มีอะไรก็คือเดินฝึกเดินฝึกอยู่นี่แหละ แต่มันจะยาวเกินมัน10กว่านาทีเนาะ ผมก็เอาไม่ต้องถึง10หรอก ผมขี้เกียจพาก ผมพากไปแล้วรอบนึงมันมีเสียงแทรกเข้ามา ผมมาพากใหม่อีกรอบ2นะครับ ก็เลยไม่รู้จะจบไหมรอบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาอีกนะครับ นี่ก็ให้นั่งดูนะ นี่หย่อนตูดลงเองนะครับ เก่งขึ้นเยอะ ถ้าเก่งอย่างนี้ก็น่าจะใกล้ได้เข้าคอกแล้ว เดี๋ยวลองเช็คดูซิกินไหม ก็ยังไม่กินอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่เครียดเท่าไหร่แล้วนะ อ้าปากแล้วร่าเริงขึ้นมานะครับ ตอนนี้อ้าปากแล้ว เหลือแต่กระดิกหางนะครับ ถ้ากระดิกหาง ก็เหลืออีกช็อตสุดท้ายก็คือ กินขนมในมือผมนอกคอกนะครับ ถ้ากินขนมในมือนอกคอกได้เนี่ยก็คือ 100% แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือกระดิกหางกับกินขนมในมือที่อยู่นอกคอกนะครับ ในระหว่างฝึกนะ แต่ว่าหน้าคอกหรือว่าในคอกเขากินแล้วแหละ แต่ว่าในตรงพื้นที่ฝึกเขาจะยังเครียดๆอยู่นะครับ ก็คือหมาพันธุ์นี้ไม่ค่อยชอบให้ใครบังคับ ไม่ชอบให้ใครสั่งมากนะ โอเค ถ้าทำได้เก่งขนาดนี้ก็เตรียมเข้าคอกได้เลยโกโก้ แล้วลองนั่งอีกทีหนึ่งสิ ยอมนั่งแต่โดยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาฝึกอีกสักครั้งหนึ่งดูสิ ก่อนเข้าคอก ให้ยืนก็ยืนนะ มาเดินตามดูสิ วิ่งจ็อกกิ้งหน่อย ถ้ารอบนี้ทำได้ดีก็จะพาเข้าคอกแล้วนะครับ ไม่ฝึกเยอะนะครับ ประมาณ10นาทีพอ โอเค ลองดูสิ นั่งได้ เยี่ยมมาก โอเค เข้าคอกได้เลยโกโก้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ